คือเป็นโรคชนิดหนึ่งที่รักษาแล้วไม่หาย เราจะเป็นต่อมน้ำใสๆที่ทวารหนัก เป็นข้างซ้ายเดี๋ยวก็เป็นข้างขวาสลับกันอยู่อย่างนี้เรื่อยๆไป เริ่มเริ่มแรกมันจะมีอาการเหมือนปวดตรงที่จะเป็นอะนะ
อืม
ปวดหน่วงๆ สามวันนี้เริ่มมีเม็ดขึ้นแล้ว ความกังวลเรากลัวกังวลว่ามันจะเข้าไปข้างใน ก็นอนไม่หลับนะเครียดนะ หมอเขาก็ส่งไปห้องจิตเวชนะ มาเจอ Ucore ตัดสินใจว่าก็ลองดูเป็นไงเป็นกันลองดูแต่ไม่กล้าบอกลูก
อืม
แต่ลูกก็มาจากกรุงเทพเลยนะ มาเลยนะแม่กินยาอะไรตัวไหนเขาก็เอามาดูเออแม่มันก็เป็นอาหารเสริมนะมาดูดูแล้วเหมือนผสมมันก็ไม่มีพิษอะไร
อืม ค่ะ
แม่ก็ลองกินดู
ตอนนี้ก็คือไม่ได้มีอาการของโรคเนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วคะ
นี่หลายเดือนแล้วเนี่ยเออลืมคิดไปเลย
อืม สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอสูงเม่นค่ะจังหวัดแพร่ค่ะแล้ววันนี้นะคะชิวอยู่ที่บ้านคุณครูวันค่ะคุณครูวันนะคะเป็นวิทยากรค่ะสอนเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะแล้วครูวันนะคะก็ได้รับภาวะเกี่ยวกับโรคน้ำเหลืองไม่ดีค่ะเราไปฟังจากปากคุณครูวันเองเลยดีกว่าค่ะคุณครูวันค่ะสวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำตัวกับคนที่เขาดูคลิปนี้อยู่หน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไพรวรรณชาวนาค่ะ
ค่ะ
เป็นวิทยากรสอนทำอาหารในตัวจังหวัดแพร่ค่ะ
ครูวันค่ะก่อนที่ครูวันจะมาทานตัว Balance Ucore ค่ะเกิดอะไรขึ้นคะครูวันค่ะ
คือมันเป็นโรคชนิดหนึ่งที่รักษาแล้วไม่หาย คือเราจะเป็นต่อมน้ำใสๆ
ค่ะ
ที่ทวารหนัก เป็นข้างซ้ายเดี๋ยวก็เป็นข้างขวาสลับกันอยู่อย่างนี้เรื่อยๆไป
นานนานเท่าไหร่เหรอคะครูวันคะ
นานหลายปีค่ะ จน เราไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนแล้ว ก็เลยมามาเจอ Ucore ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจซื้อ เพราะว่าเราไม่มีความเชื่อมั่น
อืมเข้าใจค่ะ
เอ่อยังไม่มีความเชื่อมั่น เพราะว่า เอ่อ ยังไงยังไงก็ต้องรักษาที่โรงพยาบาลก่อน
เข้าใจ
โรงพยาบาลเราก็ไปรักษาแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ดีนะ
ค่ะ
เรารักษาตามขั้นตอนแล้วมันไม่หาย
ค่ะ
เราก็ย้ายจากโรงพยาบาลไปคลินิกหมอที่โดยตรงเลย
อืม
ก็คุณหมอก็รักษาอยู่ก็ไม่หาย คุณหมอก็จะส่งตัวเข้าไปโรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง อ่า ให้ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า สงสัยว่าจะเป็นโรคคัณฑสูตร หมอบอกว่าเอ่อ
อืม
แต่มันนิดเดียว
ค่ะ
มัน มันดูด้วยตาเปล่าไม่เห็น คำก็ไม่เจอ อ่า พอดีก็ตัดสินใจว่าก็ลองดูไหนๆก็ไหนๆแล้ว เพราะว่าดูหลายครั้งแล้ว แต่ไม่กล้าตัดสินใจ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจซื้อ ซื้อมาทานดู เอ๊ะ
ค่ะ
ก็ ทางบริษัทก็แนะนำว่าให้ทานเช้าเม็ดหนึ่ง เย็นเม็ดหนึ่ง เจ็ดวัน
ค่ะ
ต่อจากนั้นก็ทานวันละเม็ดจนหมด สามขวด
ค่ะ
ก็ทานไปได้สัก เจ็ดแปด เม็ดเนี่ย เอ๊ะ ปกติมันขึ้นแล้ว
ค่ะ
เออ แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้น ตั้งแต่นั้นมามันก็หาย
อืม อ
ก็เอือเหมือนชีวิตเกิดใหม่เนาะ
ม
ก็ของไม่น่าเชื่อมันก็
อ่า
นะ ไม่น่าเชื่อมันก็ก็แนะนำคนเขาหลายคนนะ
ค่ะเดี๋ยวขอย้อนย้อนกลับไปหน่อยค่ะว่าตอนที่อาการมันเพิ่งเริ่มขึ้นนะคะมันมันมันเป็นยังไงบ้างคะมันจะรู้สึก
ปวด
เริ่มแรกมันจะเป็นยังไง
เริ่มเริ่มแรกมันจะมีอาการเหมือนปวดปวดตรงที่จะเป็นอ่ะนะปวดหน่วงหน่วง
ค่ะ
พอ
เป็นเริ่มเป็นเม็ดหรือยังคะครูตอนนั้น
ยังยัง
ยังใช่ไหม
ถ้าถ้าถ้าปวดหน่วงหน่วงนี่แสดงว่าเออเราเป็นละ
อืมแต่ตอนนั้นครูก็นึกว่ามันแค่ปวดหลังปวดอะไร
ไม่ไม่ไม่มันจะเป็นตรงปวดตรงจุด
อืมค่ะ
ปวดตรงจุดปวดหน่วงหน่วงสักสามวันสามวันนี้เริ่มมีเม็ดขึ้นแล้ว
อืม
เม็ดใสๆเล็กๆเหมือนตุ่มสิวอ่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ
แค่นั้นอ่ะแต่ไม่มีหัวแล้วก็คันๆพอหาพอคันแล้วตุ่มแตกเสร็จแล้วมันก็ก็หายไปหาหมอหมอก็ก็ให้ยามากินยาทามันได้เวลามันจะหายเองแล้วมันก็เกิดมาเอง
ค่ะ อืม พอหายแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่
อยู่อย่างนี้
อยู่อย่างนี้ตลอดไปหลายปี
หลายปี มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตยังไงบ้างเพราะอย่างที่บอกว่าครูบอกว่าครูต้องเป็นวิทยากรในการแบบ
ใช่
ไปสอนคนมากมายมันมาส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตของครูยังไงบ้างคะ
มันลำบากมากอ่ะเรา แม้แต่กางเกงเราก็ไม่กล้าใส่เราต้องใส่กระโปรงไป
ทำไมคะครูทำไมถึง
มันจะอากาศมันร้อนอ่ะ
มันอับมันมันจะอบมันอาบ
มันอับ ใช่ มันต้องถือพกพัดลมส่วนตัวไปบางทีเราไปที่ที่ ที่อากาศร้อนอ่ะอย่างไปสอนกลุ่มแม่บ้านอย่างเงี้ย
อืม จ้ะ
เป็นศาลาอะไรอย่างเงี้ย
พออากาศร้อนหน่อยอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
เราจะอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้วอาจจะต้องมีอุปกรณ์ส่วนตัวพัดลมหน่อย
เนาะ ใช่ เอาพัดลมหน่อย
อืม
ถึงยังไงมันก็เจ็ดวันแปดวันมันก็ขึ้นมาอยู่ดีแหละ
นะคะ อืมนะคะ
แต่ความกังวลนี่เรากลัวกังวลว่ามันจะเข้าไปข้างใน
อ่า
เออมันมันมันตรงลำไส้ใช่ไหมมันเชื่อมต่อ
ค่ะ
เรากลัว
ตอนนั้นสภาพจิตใจครูเป็นยังไงบ้างคะ
ก็นอนไม่หลับนะเครียดนะ เครียด
อืม
หมอเขาก็ส่งไปห้องจิตเวชนะอืมพูดตรง
โอ้ต้อง ต้องมีการปรึกษา
ใช่
จิตแพทย์เลยอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ หมอก็ให้ยามากินยามาต้านเศร้าเขาว่าอย่างนี้นะแล้วก็กินแล้วก็กินยาไปมันก็
ค่ะ
มันหลับได้อะแต่โรคมันไม่หายอะ
ค่ะ ถึงจะหลับได้แต่
หลับได้
อาการอาการมันยังมีอยู่เออ
แต่โรคไม่หายอืมโรคไม่หายเหมือนเดิมโรคนี่เหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม หลังจากนั้นก็อย่างที่คุณครูเล่าให้ฟังก่อนที่เราจะถ่ายทำกันว่าคุณครูมีการดูหลายครั้งแล้วแต่ว่า
ดูดูหลายครั้งแต่ไม่
ยังไม่ได้เปิดใจ
ไม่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 ตัดสินใจ
ทำไมตอนนั้นถึงเราถึงยังไม่เปิดใจคะครูขา
เพราะว่ามันมีมันมีหลายยี่ห้อมีหลายอย่างที่ว่ามีผลกระทบต่อร่างกายอาหารเสริมนี่นะมันมีผลกระทบต่อร่างกายมันหลายยี่ห้อเราดูข่าวดูอะไรเงี้ย
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็มาตัดสินใจว่าก็ลองดู
จุดนี้แหละ
จุดนี้แหละว่าเป็นไงเป็นกันลองดูแต่ไม่กล้าบอกลูกไม่กล้าบอกสามี
อืม
ตอนบอกลูกลูกก็ว่ามาแม่แต่ลูกอะเชื่อโรงโรงพยาบาลนะเขาว่าแต่แม่ตัดสินใจแล้วก็ก็แล้วแต่แม่เขาว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แม่กินแล้วลูกแม่หายแล้ว
อืม
เขาบอกเงี้ยนะแต่ลูกก็มาจากกรุงเทพเลยนะมาเลยนะแม่กินยาอะไรตัวไหนเขาก็เอามาดูเออแม่มันก็เป็นอาหารเสริมนะแม่ดูดูแล้วส่วนผสมมันก็ไม่มีพิษอะไรเขาว่าเงี้ยแม่ก็ลองกินดู
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าเงี้ยตอนนั้นกินยังไม่หมดกระปุกเลย
ควรทานไปอาการถึงดีขึ้นประมาณกี่เม็ดคะ
แต่อาทิตย์แรกนี่เราก็กะว่าถ้าทานไปแล้วถ้ามันมันไม่ดีมันก็จะเป็นเหมือนเดิมก็ประมาณ เจ็ดแปด วันถ้า เจ็ดแปด วัน สิบ วันก็ไม่มีเฮ้ยเริ่มดีใจแล้วนะเออ
อาสภาพจิตใจเริ่มดีขึ้น
เออก็บอกแฟนว่าพ่ออันเนี้ยนี่ดีจริงๆนะเขาก็บอกว่าเอออุปทานเขาว่าเงี้ยนะ <laughs> เขาบอกอุปทานเขาว่าเงี้ยก็เราเชื่อนะ
<laughs> ลองทานอีกลองทานอีก
อืมลองทานอีกเขาบอกว่าเออเดี๋ยวถ้ามาจะลองสักกระปุกสิ
ค่ะ
ลุงเขาบอก
อา
ก็ดีคนมีอยู่คนหนึ่งเมื่อวานก็มาเขาบอกป้ากินยาอะไรอ่ะ
ค่ะ
เขาบอกป้ากิน Ucore
ค่ะ
มันมีขายตามร้านขายยาไหมไม่รู้นะป้าสั่งในเน็ตเขาบอกอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ที่อยู่อะไรเขาไป
อืม ตอนนี้ก็คือครูวันไม่ได้มีอาการของโรคเนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วคะ
นี่หลายเดือนแล้วเนี่ยหลายเดือนนะ
ก็คือลืมคิดไปเลยลืม
เออลืมคิดไปเลยอันนี้นี่มันเรื่องจริงอะ
นะ ตอนนี้แล้วตอนนี้เข้าสู่กระปุกที่เท่าไหร่แล้วคะ
กระปุกที่สามหมดไปแล้ว
อ่ากระปุกที่สามหมดไปแล้ว แล้วตอนนี้
ก็ก็กินตามตามที่เขาบอกว่ากินจนครบโดสนะอะไรเงี้ย
อ่า
ถึงหายแล้วเราก็เอ๊ะเราจะหยุดเอากลัวเดี๋ยวเป็นขึ้นมาอีกก็เลยกินให้หมดเลยสามกระปุก
อืม นะคะ ก็สามารถทานต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่า Ucore นะคะเป็นสารสกัดนะคะจากสมุนไพรทั้งหมด สิบสาม ชนิดนะคะ เป็นแบบ softgel ด้วยนะคะ ซึ่งจะไม่ทำให้เอ่อลำไส้หรือว่ากระเพาะของเราเนี่ยระคายเคืองนะคะ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่ครูวันคะ เผื่อว่าเขาดูคลิปนี้อยู่แล้วมีอาการแบบครูวันเลย แต่ว่ายังไม่มีทางออก ยังไม่รู้จะรักษายังไง เผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นทางออกกับเขา อยากจะให้ครูวันนะคะช่วยแนะนำ
ถ้าใครใครที่ฟังอยู่หรือที่ชมอยู่นะถ้าเป็นโรคแบบตุ่มน้ำใสน้ำพองที่เป็นเม็ดเล็กๆคันนะแล้วให้ลองกินไอ้ Ucore ว่ามันจะหายเหมือนที่ที่บอกหรือเปล่านะ
อืมเพราะว่าครูวันพิสูจน์มาแล้ว
อันนี้อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ได้โฆษณา
ค่ะ
ไม่ได้เป็นผู้จำหน่ายเป็นผู้บริโภคเพราะว่าหายจริงแล้วก็บอกจริงเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้โกหกค่ะโกหกมันเป็นบาป
อ่า <laughs> โกหกเป็นบาปนะคะ
ค่ะ
นี่คุณครูบอกเองเลยนะ โกหกเป็นบาปนะคะอ่า
ค่ะ
Balance Ucore เต็มสิบคะแนนครูให้กี่คะแนนดีคะ
เต็มสิบเหรอคะ
ใช่
ก็ให้เต็มสิบเพราะเราเราหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
เออดีมาก เรื่องราคาตอนแรกครูว่ามันมันแพงไหมสำหรับ
เรื่องราคาตอนแรกเนี่ยถ้าพูดถึงชาวบ้านทั่วไปนะก็แพงนะคิดว่านะเพราะว่าเออกว่าเราจะตัดสินใจได้นะอืมแต่พอเรากินแล้วโรคมันหาย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
มันดีมากเลยเพราะว่า มันดีกว่าที่ว่าเราจะเสียเงินทีละน้อยแล้วก็ไปบั่นทอนร่างกายเรา
อืมอืม
ใช่ไหม
ค่ะ
สู้ว่าเราเรากินแล้วมันหายอ่ะ
จ้ะ
แพงมันก็มันก็คุ้มอ่ะ
อืมผมกับกับ
มันคุ้มนะ
ค่ะ
คุ้มกับไตไม่ต้องเสื่อมอ่ะเออ
ค่ะอืม
แล้วมันไม่รบกวนสุขภาพจิตเราด้วยอ่ะเออเรากังวลกังวลว่าเออมันจะเข้าไปในลำไส้เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเชื่อมต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะที่มาเป็นวิทยาทานเป็นอีกหนึ่งเคสนะคะดีๆของเราเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เอา Ucore นะคะมามอบให้คุณครูนะคะดูแลสุขภาพต่อไปอีกเรื่อยๆเลยนะคะคุณครูขานะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถกดสั่ง Ucore ได้หรือว่าใครที่มีอาการนะคะเหมือนกับคุณครูเลยนะคะก็สามารถกดสั่ง Ucore ได้นะคะที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเคสหน้าชิวจะไปที่จังหวัดไหนแล้วจะเอาเคสอะไรนะคะมาให้ชมอีกนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะที่เพจของ Balance Brand นะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย